ตัวนี้คือรุ่น AP สองศูนย์สาม เฟรมจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ตัวขาเหลี่ยมนะฮะใช้เป็นพลาสติกเกรด A ตัวที่นอนยังคงใช้เป็นที่นอนยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ รีโมทคอนโทรลก็ยังเป็นของเยอรมันเช่นเคยนะครับ ตัวนี้มีหกปุ่มใช้งานง่ายครับ ต่อไปมาดูที่ตัวพื้นเตียงพื้นระแนง ตัวพื้นเตียงออกแบบให้เป็นสามซี่ในในหนึ่งข้อนะฮะ ตัวนี้จะช่วยการกระจายน้ำหนักได้ได้ดี การปรับใช้งานก็ง่ายๆครับผมฮะ ก็มียกศีรษะ เหมือนเดิมครับได้แปดสิบองศานะฮะ ด้านศีรษะนี่ยกได้แปดสิบองศา ตรงนี้อยู่ที่ความพอใจของเราว่าจะนอนในระดับไหนนะครับ ปลายเท้ายกได้สี่สิบองศานะครับ การปรับก็จะค่อยๆปรับนะฮะ อยู่ที่ความชอบของเรา เพราะว่าแต่ละคนจะชอบไม่เท่ากัน สรีระต่างคนต่างปรับนะครับ ไซส์ที่เราถ่ายทำอยู่นี้เป็นรุ่น AP สองศูนย์สาม ขนาดความกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร หรือ สาม ฟุตนะฮะ ความยาวมาตรฐานครับ อยู่ที่ หกจุดห้า ฟุต หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร อันนี้ปรับขึ้นมาแล้วก็จะได้รูปลักษณ์ลักษณะอย่างนี้นะฮะ อันนี้ยังปรับได้ปรับขึ้นสุดนะครับ สังเกตว่าเมื่อเราปรับขึ้นมาเราไม่จำเป็นต้องใช้หมอนหนุนนะฮะ เพราะว่าจะมีตัวข้อพับบริเวณศีรษะตรงนี้จะช่วยทำหน้าที่ทำหน้าที่แทนหมอนนะฮะ เนี่ยครับผม จะทำหน้าที่เป็นหมอนในตัวนะฮะ เวลานอนเราจะให้เอ่อเราไม่จำเป็นต้องใช้หมอนมาหนุนให้เกะกะครับ เราพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ